มาดูเรื่องของพี่ๆทหารกันอีกบ้างค่ะ จังหวัดมหาสารคามนะคะ ได้ส่งทหารผลัด 2/2566 ค่ะ เข้ารับใช้ชาติจำนวน 6 นาย รวม 267 นายค่ะ ที่หอประชุมจังหวัดมหาสารคามค่ะ นายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีรับส่ง พร้อมมอบโอวาทให้ทหารกองเกินนะคะ เข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี 2566 ค่ะ ผลัดที่ 2 โดยมีการส่งทหารใหม่นะคะ เข้ากองประจำการเนี่ยจำนวน 6 หน่วย รวม 267 นายค่ะ
นายวิบูลย์แววบัณฑิตค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามค่ะ ท่านก็กล่าวค่ะว่า ต้องขอขอบคุณญาติทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช 2566 ผลัดที่ 2 ทุกท่าน ที่ได้เสียสละเวลามาร่วมส่งทหารใหม่สำหรับบุตรหลานที่เข้ารับราชการทหารใหม่ ซึ่งได้เข้ากองประจำการที่หน่วยต่างๆ ของกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ ขอให้ครอบครัวตลอดจนญาติน้องทหารใหม่ทุกท่าน ได้ไว้วางใจได้ว่าทางหน่วยจะดูแลบุตรหลานของท่านเป็นอย่างดี ให้เสมือนอยู่ที่บ้านของทุกท่าน ผู้บังคับบัญชาตามลำดับขั้น ก็จะดูแลความเป็นอยู่ในทุกเรื่องอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา ซึ่งจะได้รับสิทธิ์จากทางราชการ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องแต่งกาย เครื่องใช้ที่จำเป็น เบี้ยเลี้ยง เงินเดือน ตลอดจนสิทธิ์ในการรักษาพยาบาล การศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ
ถือว่าเป็นการต้อนรับน้องใหม่ค่ะในหน่วยงานทหารให้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ